ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ช่องร่องรอยอดีตครับ วันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปสู่เหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์โลก ที่เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งนั่นคือสงครามโลกครั้งที่ 1 สงครามที่ถูกขนานนามว่า สงครามเพื่อยุติสงคราม สงครามครั้งนี้ไม่ได้เริ่มต้นจากแค่ความขัดแย้งธรรมดา แต่มันเกิดจากปัจจัยหลากหลาย ทั้งการเมืองการแข่งขันทางทหาร และการลอบสังหารที่จุดชนวนให้ทั้งโลกเข้าสู่ความวุ่นวาย ตลอดคลิปนี้ เราจะพาคุณไปสำรวจสาเหตุที่แท้จริงของสงคราม เหตุการณ์สำคัญในช่วงเวลาแห่งความโหดร้าย และผลกระทบที่ส่งผลถึงอนาคตของโลก ถ้าพร้อมแล้วไปร่วมเปิดหน้าประวัติศาสตร์ และเรียนรู้บทเรียนสำคัญไปพร้อมกันครับ สงครามโลกครั้งที่ 1 จุดเริ่มต้นของความขัดแย้งระดับโลก 1914 ถึง 1918 เป็นเหตุการณ์สำคัญที่เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์โลกและนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางการเมือง เศรษฐกิจและสังคมอย่างมหาศาลความขัดแย้งนี้เริ่มต้นจากปัจจัยหลายประการ รวมถึงการแข่งขันทางการเมือง ความตึงเครียดในยุโรปและระบบพันธมิตรที่ซับซ้อน สาเหตุของสงคราม 1. การลอบสังหารอาร์ชดยุคฟรานซ์เฟอร์ดินานด์ จุดเริ่มต้นที่ชัดเจนของสงครามคือการลอบสังหารมกุฎราชกุมารแห่งออสเตรียฮังการี ในวันที่ 28 มิถุนายน 1914 โดยชาวเซอร์เบียชาตินิยมกลุ่ม Black Hand เหตุการณ์นี้กระตุ้นให้ออสเตรียฮังการีประกาศสงครามกับเซอร์เบีย เมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 1914 อาร์ชดยุคฟรานซ์เฟอร์ดินานด์แห่งออสเตรียซึ่งเป็นรัชทายาทแห่งจักรวรรดิออสเตรียฮังการี พร้อมด้วยพระชายาโซฟีดัชเชสแห่งโฮฮินอร์แบกได้เดินทางเยือนเมืองซาราเยโวเมืองหลวงของบอสเนียและเฮอร์เซโกวีนา การเยือนครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์กับประชาชนในพื้นที่และสังเกตการณ์การซ้อมรบของกองทัพจักรวรรดิ อย่างไรก็ตามการเดินทางครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางบรรยากาศทางการเมืองที่ตึงเครียด เนื่องจากประชาชนชาวเซิร์บในพื้นที่ไม่พอใจที่จักรวรรดิออสเตรียฮังการีได้ผนวกบอสเนียและเฮอร์เซโกวีนาเข้าเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิในปี 1908 กลุ่มชาตินิยมชาวเซิร์บที่ต้องการรวมบอสเนียและเฮอร์เซโกวีนาเข้ากับเซอร์เบียได้จัดการลอบสังหารขึ้น สมาชิกในกลุ่ม Black Hand ซึ่งเป็นองค์กรลับที่สนับสนุนอุดมการณ์ชาตินิยม ได้วางแผนการลอบสังหารโดยส่งสมาชิกหลายคนไปดักรอขบวนรถพระที่นั่งตามเส้นทางที่อาร์ชดยุคและพระชายาจะเดินทางผ่าน ในช่วงเช้าของวันเกิดเหตุมีความพยายามลอบสังหารครั้งแรกโดยใช้ระเบิดมือ สมาชิกของกลุ่มคนหนึ่งโยนระเบิดใส่รถพระที่นั่ง แต่พลาดเป้าหมายระเบิดไปตกที่รถยนต์อีกคันในขบวนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายคน อย่างไรก็ตามอาร์ชดยุคและพระชายาปลอดภัยและยังคงเดินทางต่อไปตามกำหนดการ หลังเหตุการณ์ระเบิดอาร์ชดยุคได้ตัดสินใจเดินทางไปเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บที่โรงพยาบาล แต่ระหว่างทางคนขับรถพระที่นั่งได้เลี้ยวผิดเส้นทางทำให้รถต้องหยุดและกลับรถในถนนแคบๆระหว่างนั้นกาฟอริโลปรินซิปสมาชิกอีกคนของกลุ่ม Black Hand ที่บังเอิญอยู่ใกล้บริเวณนั้น ได้ฉวยโอกาสเข้าไปยิงอาร์ชดยุคและพระชายาจากระยะประชิด กาฟอริโลปรินซิปยิงปืน2นัดกระสุนแรกถูกอาร์ชดยุคที่ลำคอส่วนกระสุนที่2ถูกโซฟีที่ช่องท้อง ทั้งสองได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในเวลาไม่นาน หลังจากเหตุการณ์กาฟอริโลปรินซิปถูกจับกุมและถูกพิจารณาคดี เนื่องจากเขาอายุเพียง 19 ปีจึงไม่ได้รับโทษประหารชีวิตแต่ถูกจำคุกตลอดชีวิตและเสียชีวิตในคุกในปี 1918 การลอบสังหารอาร์ชดยุคฟรานซ์เฟอร์ดินานด์กลายเป็นเหตุการณ์สำคัญที่จุดชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 1 เมื่อออสเตรียฮังการีใช้เหตุการณ์นี้เป็นข้ออ้างในการส่งคำขาดให้เซอร์เบียปฏิบัติตามเงื่อนไขหลายประการ เมื่อเซอร์เบียปฏิเสธเงื่อนไขบางส่วน ออสเตรียฮังการีจึงประกาศสงครามกับเซอร์เบียในวันที่ 28 กรกฎาคม 1914 สงครามดังกล่าวลุกลามกลายเป็นความขัดแย้งระดับโลกเมื่อประเทศพันธมิตรของทั้งสองฝ่ายเข้าสู่สงคราม จนเกิดเป็นสงครามโลกครั้งที่ 1 ซึ่งส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อภูมิรัฐศาสตร์ของโลกในเวลาต่อมา 2. ระบบพันธมิตร ยุโรปในขณะนั้นแบ่งออกเป็น2กลุ่มใหญ่ ฝ่ายมหาอำนาจกลาง ออสเตรียฮังการีเยอรมนี และต่อมามีจักรวรรดิออตโตมัน ฝ่ายสัมพันธมิตร ฝรั่งเศสรัสเซียและสหราชอาณาจักร ระบบพันธมิตรเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่สงครามโลกครั้งที่ 1 โดยยุโรปในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 และต้นศตวรรษที่ 20 เต็มไปด้วยความตึงเครียดระหว่างประเทศมหาอำนาจ เพื่อรักษาความปลอดภัยและเพิ่มอิทธิพลของตน หลายประเทศจึงเริ่มจัดตั้งพันธมิตรทางการเมืองและการทหาร ซึ่งนำไปสู่การแบ่งขั้วของยุโรปออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ กลุ่มแรกคือ ฝ่ายมหาอำนาจกลาง Central Power ซึ่งประกอบด้วยเยอรมนีออสเตรียฮังการี และในเวลาต่อมามีจักรวรรดิออตโตมันและบัลแกเรียเข้าร่วม กลุ่มนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อรักษาอิทธิพลของเยอรมนีและออสเตรียฮังการีในยุโรปกลางและตะวันออก อีกกลุ่มหนึ่งคือ ฝ่ายสัมพันธมิตร Allied Power ประกอบด้วยฝรั่งเศสรัสเซียและสหราชอาณาจักรโดยในช่วงสงครามได้มีประเทศอื่นๆเข้าร่วมเพิ่มเติม เช่นอิตาลีญี่ปุ่นและในที่สุดคือสหรัฐอเมริกา ระบบพันธมิตรนี้เริ่มต้นจากความพยายามสร้างสมดุลอำนาจ แต่กลับกลายเป็นเงื่อนไขที่ทำให้สงครามขยายตัว เมื่อเกิดความขัดแย้งระหว่างสองประเทศเล็กๆในระบบเช่นออสเตรียฮังการีและเซอร์เบียพันธมิตรของทั้งสองฝ่ายก็ถูกดึงเข้าสู่สงครามโดยอัตโนมัติ ยกตัวอย่างเช่นเยอรมนีสนับสนุนออสเตรียฮังการี ขณะที่รัสเซียสนับสนุนเซอร์เบีย ซึ่งต่อมาทำให้ฝรั่งเศสและสหราชอาณาจักรต้องเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ระบบพันธมิตรไม่ได้สร้างความสงบสุขตามที่ตั้งใจไว้ แต่กลับเพิ่มความระแวงระหว่างประเทศมหาอำนาจ แต่ละฝ่ายเตรียมพร้อมเข้าสู่สงครามและพัฒนากองกำลังทหารเพื่อเตรียมรับมือความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้น ผลลัพธ์คือเมื่อเหตุการณ์ลอบสังหารอาร์ชดยุคฟรานซ์ เฟอร์ดินานด์เกิดขึ้นในปี 1914 ความขัดแย้งท้องถิ่นในคาบสมุทรบอลข่านก็ลุกลามกลายเป็นสงครามระดับโลก เนื่องจากพันธมิตรของแต่ละฝ่ายเข้าร่วมการสู้รบเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตน 3. การขยายอิทธิพลและจักรวรรดินิยม การแข่งขันเพื่อขยายอาณานิคมและทรัพยากรในแอฟริกาและเอเชียทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างประเทศมหาอำนาจ การขยายอิทธิพลและจักรวรรดินิยมเป็นอีกปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่สงครามโลกครั้งที่ 1 ในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 และต้นศตวรรษที่ 20 มหาอำนาจยุโรปต่างพยายามแผ่ขยายอิทธิพลของตนออกไปทั่วโลก โดยเฉพาะในทวีปแอฟริกาเอเชียและตะวันออกกลาง การแข่งขันนี้เกิดขึ้นจากความต้องการทรัพยากรธรรมชาติ ตลาดการค้าและการสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจและการทหาร จักรวรรดินิยม Imperialism หมายถึงการที่ประเทศหนึ่งใช้กำลังทหารหรือการเมืองเพื่อควบคุมหรือปกครองดินแดนและประชากรในพื้นที่อื่น แนวคิดนี้ได้รับการสนับสนุนจากความเชื่อในเรื่อง ภารกิจของคนขาว White Man's Burden และความเหนือกว่าทางวัฒนธรรมของชาวยุโรป สิ่งนี้ทำให้มหาอำนาจยุโรปมองว่าการสร้างอาณานิคมเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จและอำนาจ ในแอฟริกาการแข่งขันเพื่อยึดครองพื้นที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรง โดยเฉพาะระหว่างอังกฤษฝรั่งเศสและเยอรมนีการประชุมเบอร์ลินในปี 1884 ถึง 1885 ถูกจัดขึ้นเพื่อแบ่งพื้นที่ในแอฟริกาอย่างเป็นทางการ แต่กลับสร้างความขัดแย้งมากขึ้นเมื่อแต่ละประเทศพยายามรักษาผลประโยชน์ของตน ในเอเชียความขัดแย้งเกิดขึ้นจากการแย่งชิงอิทธิพลในจีน อินเดียและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อังกฤษควบคุมอินเดียอย่างเบ็ดเสร็จ ขณะที่ฝรั่งเศสยึดครองอินโดจีน ส่วนเยอรมนีและญี่ปุ่นก็มองหาพื้นที่ขยายอิทธิพลของตนในภูมิภาคนี้ ในยุโรปการแย่งชิงอิทธิพลในคาบสมุทรบอลข่านระหว่างออสเตรียฮังการีและรัสเซียกลายเป็นประเด็นสำคัญ ออสเตรียฮังการีต้องการขยายอำนาจในดินแดนเซอร์เบียและประเทศเพื่อนบ้าน ขณะที่รัสเซียสนับสนุนประเทศเหล่านี้เนื่องจากความสัมพันธ์ทางชาติพันธุ์และศาสนา การแข่งขันทางจักรวรรดินิยมนี้สร้างความตึงเครียดในหมู่มหาอำนาจและทำให้แต่ละประเทศเริ่มเตรียมพร้อมเข้าสู่สงครามเมื่อเกิดความขัดแย้งขึ้น การแย่งชิงดินแดนและทรัพยากรไม่ได้จำกัดอยู่ในพื้นที่อาณานิคมเท่านั้น แต่ยังขยายเข้าสู่ยุโรปเอง ซึ่งส่งผลให้สงครามโลกครั้งที่ 1 ปะทุขึ้นในที่สุด 4. การแข่งขันด้านกองทัพ การพัฒนาอาวุธและการเพิ่มกำลังทหารอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะการแข่งขันระหว่างอังกฤษและเยอรมนี การแข่งขันด้านกองทัพเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่สงครามโลกครั้งที่ 1 โดยในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 และต้นศตวรรษที่ 20 มหาอำนาจยุโรปต่างเร่งพัฒนาและขยายกองกำลังทหารของตนเพื่อแสดงศักยภาพและปกป้องผลประโยชน์ของประเทศ การแข่งขันนี้ไม่ได้จำกัดเฉพาะจำนวนกำลังพลเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีทางการทหาร เยอรมนีเป็นหนึ่งในประเทศที่มีบทบาทสำคัญในการแข่งขันครั้งนี้ ภายใต้การนำของจักรพรรดิวิลเฮมที่ 2 เยอรมนีมุ่งมั่นที่จะพัฒนากองทัพให้ทัดเทียมและเหนือกว่าประเทศอื่น โดยเฉพาะการสร้างกองทัพเรือที่แข็งแกร่ง เยอรมนีมุ่งเป้าหมายที่จะเอาชนะกองทัพเรือของอังกฤษซึ่งถือเป็นกองทัพเรือที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกในขณะนั้น การสร้างเรือรบชนิดใหม่อย่าง เรือประจัญบานเรโดนอทอเดรดโนดทำให้การแข่งขันทางทะเลระหว่างสองประเทศรุนแรงขึ้น อังกฤษตอบโต้ด้วยการเร่งผลิตเรือรบเพิ่มเติมเพื่อรักษาความเหนือกว่าทางทะเล พร้อมกับขยายอาณาจักรของตนให้ครอบคลุมมหาสมุทรทั่วโลก ฝรั่งเศสและรัสเซียก็ไม่น้อยหน้า โดยรัสเซียได้ปรับปรุงกองทัพบกและกองทัพเรือของตนให้ทันสมัยมากขึ้น ขณะที่ฝรั่งเศสเพิ่มกำลังพลและพัฒนาอาวุธใหม่เพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามจากเยอรมนี นอกจากการขยายกำลังทหารการพัฒนาเทคโนโลยีทางการทหารก็มีบทบาทสำคัญ อาวุธใหม่เช่นปืนกลปืนใหญ่ขนาดใหญ่และเรือดำน้ำถูกพัฒนาขึ้นเพื่อเพิ่มความได้เปรียบในสนามรบ การนำเครื่องบินมาใช้ในสงครามครั้งแรกก็เริ่มปรากฏในช่วงนี้ การแข่งขันด้านกองทัพไม่ได้เพียงแต่เพิ่มความตึงเครียดระหว่างประเทศ แต่ยังสร้างความรู้สึกไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกัน แต่ละประเทศมองว่าตนเองต้องเตรียมพร้อมเข้าสู่สงครามเพื่อป้องกันไม่ให้ถูกโจมตีหรือเสียเปรียบในอนาคต ความเร่งรีบนี้ทำให้ยุโรปเต็มไปด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนมาก และเตรียมพร้อมสำหรับสงครามขนาดใหญ่ เมื่อเกิดเหตุการณ์ลอบสังหารอาร์ชดยุคฟรานซ์ เฟอร์ดินานด์ในปี 1914 สภาพที่พร้อมสู้รบอยู่แล้วของกองทัพในยุโรปจึงทำให้สงครามขยายตัวอย่างรวดเร็ว ช่วงเวลาสำคัญของสงคราม 1. สงครามสนามเพลาะ Trench Warfare แนวรบด้านตะวันตก Western Front กลายเป็นสงครามสนามเพลาะที่ยืดเยื้อและเต็มไปด้วยความสูญเสีย เนื่องจากทั้งสองฝ่ายไม่สามารถบุกทะลวงแนวป้องกันของอีกฝ่ายได้ สงครามสนามเพลาะเป็นรูปแบบการรบที่โดดเด่นในสงครามโลกครั้งที่ 1 โดยเฉพาะในแนวรบด้านตะวันตก Western Front ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ตั้งแต่ชายแดนเบลเยียมไปจนถึงฝรั่งเศสตอนเหนือ การต่อสู้ในรูปแบบนี้เกิดขึ้นเนื่องจากความก้าวหน้าของเทคโนโลยีทางการทหาร เช่นปืนกลปืนใหญ่และอาวุธเคมี ซึ่งทำให้การบุกเข้าโจมตีพื้นที่เปิดโล่งมีความเสี่ยงสูงและสูญเสียชีวิตจำนวนมาก สนามเพลาะเป็นร่องลึกที่ทหารขุดขึ้นเพื่อใช้เป็นที่กำบังจากกระสุนปืนและระเบิด รูปแบบของสนามเพลาะมีความซับซ้อน ประกอบด้วยสนามเพลาะด้านหน้า Front Line ที่เป็นจุดรบหลักสนามเพลาะสำรอง Support Trench ที่ใช้สำหรับพักกำลังและสนามเพลาะส่งกำลังบำรุง Reserve Trench ที่เชื่อมต่อกันด้วยทางเดินแคบๆหรือสนามเพลาะลำเลียง ชีวิตในสนามเพลาะเต็มไปด้วยความยากลำบากและอันตราย ทหารต้องเผชิญกับสภาพแวดล้อมที่เลวร้าย เช่นน้ำขังในสนามเพลาะที่ทำให้เกิดโรค เท้าเปียก Trench Foot หนูที่กัดกินเสบียงและซากศพรวมถึงความหนาวเย็นและฝนที่ทำให้สนามเพลาะกลายเป็นโคลน นอกจากนี้ทหารยังต้องทนกับความเครียดจากการโจมตีอย่างต่อเนื่องและการสูญเสียเพื่อนร่วมรบ การรบในสนามเพลาะมักเป็นการต่อสู้แบบยืดเยื้อและไม่มีฝ่ายใดได้เปรียบมากนัก เนื่องจากการบุกโจมตีสนามเพลาะของศัตรูต้องเผชิญกับปืนกลและปืนใหญ่ที่มีอานุภาพร้ายแรง ทำให้กองกำลังที่พยายามรุกคืบมักประสบความสูญเสียอย่างหนัก ฝ่ายที่โจมตีต้องออกจากสนามเพลาะของตนและวิ่งข้ามพื้นที่โล่งที่เรียกว่า เขตแดนแห่งความตาย No Man's Land ซึ่งเป็นพื้นที่ระหว่างสนามเพลาะของทั้งสองฝ่าย แม้จะมีการพยายามพัฒนากลยุทธ์และเทคโนโลยี เช่นการใช้รถถังครั้งแรกในปี 1916 แต่สงครามสนามเพลาะยังคงเป็นลักษณะสำคัญของสงครามโลกครั้งที่ 1 และเป็นสัญลักษณ์ของความสูญเสียที่รุนแรงและความโหดร้ายของสงครามรูปแบบใหม่ การรบในสนามเพลาะจบลงในที่สุดเมื่อฝ่ายสัมพันธมิตรสามารถพัฒนากลยุทธ์ใหม่และใช้กำลังเสริมจากสหรัฐอเมริกาเพื่อสร้างความได้เปรียบในช่วงปลายสงคราม 2. การขยายตัวของสงคราม สงครามไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในยุโรป แต่ขยายไปยังตะวันออกกลางแอฟริกาและแปซิฟิก การขยายตัวของสงครามโลกครั้งที่ 1 เกิดขึ้นจากปัจจัยหลายประการที่ทำให้ความขัดแย้งจากเหตุการณ์ในคาบสมุทรบอลข่านลุกลามกลายเป็นสงครามระดับโลก ความซับซ้อนของระบบพันธมิตรและผลประโยชน์ทางการเมืองของประเทศมหาอำนาจทำให้การสู้รบไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในยุโรป แต่แพร่กระจายไปยังส่วนอื่นของโลก ในช่วงแรกความขัดแย้งเริ่มต้นจากการลอบสังหารอาร์ชดยุคฟรานซ์ เฟอร์ดินานด์แห่งออสเตรียฮังการีในปี 1914 ซึ่งทำให้ออสเตรียฮังการีประกาศสงครามกับเซอร์เบีย รัสเซียเข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อปกป้องเซอร์เบีย ขณะที่เยอรมนีสนับสนุนออสเตรียฮังการี จากนั้นฝรั่งเศสและสหราชอาณาจักรก็เข้าสู่สงครามในฐานะพันธมิตรของรัสเซีย แนวรบในยุโรปแบ่งออกเป็นสองส่วนหลักคือ แนวรบด้านตะวันตก Western Front ระหว่างเยอรมนีกับฝรั่งเศสและอังกฤษ และแนวรบด้านตะวันออก Eastern Front ระหว่างเยอรมนีกับรัสเซียอย่างไรก็ตามสงครามไม่ได้จำกัดอยู่เพียงในยุโรปเท่านั้น เนื่องจากจักรวรรดิออตโตมันเข้าร่วมฝ่ายมหาอำนาจกลาง ทำให้เกิดการรบในตะวันออกกลางโดยเฉพาะบริเวณปาเลสไตน์เมโสโปเตเมียและดาไรดาแนล ในแอฟริกาการสู้รบเกิดขึ้นในดินแดนอาณานิคมของเยอรมนี เช่นแทนกันยีกาและแคเมรูน ฝ่ายสัมพันธมิตรโดยเฉพาะอังกฤษและฝรั่งเศสพยายามเข้ายึดครองดินแดนเหล่านี้เพื่อเพิ่มอำนาจในภูมิภาค นอกจากนี้ญี่ปุ่นในฐานะสมาชิกของฝ่ายสัมพันธมิตรยังโจมตีฐานทัพของเยอรมนีในภูมิภาคแปซิฟิกและจีน การขยายตัวของสงครามยังรวมถึงการมีส่วนร่วมของประเทศใหม่ๆ เช่นอิตาลีที่เข้าร่วมฝ่ายสัมพันธมิตรในปี 1915 หลังจากที่ได้รับสัญญาว่าจะได้รับดินแดนบางส่วนในยุโรปและแอฟริกา ในขณะเดียวกันสหรัฐอเมริกาเข้าร่วมสงครามในปี 1917 หลังจากเกิดเหตุการณ์เรือโดยสารลูซิทาเนีย ลูซิเตเนีย ถูกเรือดำน้ำเยอรมันโจมตีและการเปิดเผยโทรเลขซิมเมอร์แมน Telegram ซึ่งเยอรมนีเสนอให้เม็กซิโกร่วมมือกันโจมตีสหรัฐอเมริกา การขยายตัวของสงครามยังส่งผลกระทบในด้านเศรษฐกิจและสังคมทั่วโลก ประเทศที่เข้าร่วมสงครามต้องระดมทรัพยากรจำนวนมหาศาล รวมถึงการเกณฑ์แรงงานจากอาณานิคม ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางสังคมและเศรษฐกิจในหลายประเทศ การลุกลามของสงครามไปยังพื้นที่ต่างๆของโลกไม่เพียงแต่ทำให้สงครามมีความซับซ้อนขึ้น แต่ยังเพิ่มจำนวนผู้เสียชีวิตและความเสียหายที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ ความขัดแย้งที่ขยายวงกว้างนี้แสดงให้เห็นถึงผลกระทบขององค์การแย่งชิงอำนาจและผลประโยชน์ระหว่างประเทศมหาอำนาจในยุคจักรวรรดินิยม 3. การเข้าร่วมของสหรัฐอเมริกา หลังจากการโจมตีเรือโดยเรือดำน้ำเยอรมันและการเปิดเผยโทรเลขซิมเมอร์แมน Zimmermann Telegram สหรัฐอเมริกาตัดสินใจเข้าร่วมสงครามในฝ่ายสัมพันธมิตร การเข้าร่วมของสหรัฐอเมริกาในสงครามโลกครั้งที่ 1 เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ส่งผลต่อผลลัพธ์ของสงคราม แม้ว่าสหรัฐอเมริกาจะรักษาท่าทีเป็นกลางในช่วงแรกของสงคราม ตั้งแต่ปี 1914 แต่ปัจจัยหลายประการทำให้ประเทศตัดสินใจเข้าร่วมฝ่ายสัมพันธมิตรในปี 1917 ในช่วงแรกประธานาธิบดีวูดโรว์วิลสันพยายามรักษาความเป็นกลางของสหรัฐอเมริกา โดยมองว่าสงครามในยุโรปไม่ใช่เรื่องที่อเมริกาควรเข้าไปเกี่ยวข้อง นโยบายนี้ได้รับการสนับสนุนจากประชาชนส่วนใหญ่ซึ่งต้องการหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่ห่างไกล อย่างไรก็ตามสหรัฐอเมริกายังคงมีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและการค้ากับฝ่ายสัมพันธมิตร โดยเฉพาะอังกฤษและฝรั่งเศส ปัจจัยที่ทำให้สหรัฐอเมริกาเปลี่ยนท่าทีเริ่มจากการทำสงครามใต้น้ำอย่างไร้ขอบเขตของเยอรมนี Unrestricted Submarine Warfare ในปี 1915 เยอรมนีใช้เรือดำน้ำโจมตีเรือสินค้าทุกลำที่แล่นเข้าใกล้เขตสงคราม รวมถึงเรือพลเรือนหนึ่งในเหตุการณ์ที่สำคัญคือการโจมตีเรือโดยสาร ลูซิทาเนีย ลูซิเตเนีย ซึ่งทำให้พลเรือนอเมริกันเสียชีวิตหลายคน แม้ว่าเยอรมนีจะยอมลดระดับการโจมตีลงชั่วคราว แต่ในปี 1917 เยอรมนีประกาศกลับมาใช้กลยุทธ์นี้อีกครั้งเพื่อพยายามตัดเสบียงของฝ่ายสัมพันธมิตร อีกปัจจัยสำคัญคือการเปิดเผย โทรเลขซิมเมอร์แมน Zimmermann Telegram ในเดือนมกราคม 1917 ซึ่งเป็นการสื่อสารลับจากเยอรมนีถึงเม็กซิโก เสนอให้เม็กซิโกเข้าร่วมสงครามกับฝ่ายมหาอำนาจกลางเพื่อโจมตีสหรัฐอเมริกา และรับดินแดนที่เคยสูญเสียไป เช่นเท็กซัส อาริโซนา และนิวเม็กซิโก หากเยอรมนีชนะสงครามโทรเลขนี้ถูกอังกฤษดักจับและส่งต่อให้สหรัฐอเมริกา สร้างความไม่พอใจอย่างมากต่อชาวอเมริกัน ปัจจัยเหล่านี้รวมกับความกังวลว่าหากฝ่ายสัมพันธมิตรพ่ายแพ้ การค้าระหว่างสหรัฐอเมริกากับยุโรปจะได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง ทำให้ประธานาธิบดีวูดโรว์วิลสันตัดสินใจนำสหรัฐอเมริกาเข้าสู่สงครามในเดือนเมษายน 1917 โดยประกาศว่าสหรัฐอเมริกาจะต่อสู้เพื่อทำให้โลกปลอดภัยสำหรับประชาธิปไตย การเข้าร่วมของสหรัฐอเมริกามีผลกระทบอย่างมากต่อสงครามโลกครั้งที่ 1 สหรัฐอเมริการะดมกำลังทหารจำนวนมหาศาลโดยมีทหารอเมริกันกว่า 2 ล้านนายถูกส่งไปยังแนวรบในยุโรป นอกจากนี้ความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจและทรัพยากรของสหรัฐอเมริกาทำให้ฝ่ายสัมพันธมิตรสามารถรักษาความได้เปรียบเหนือฝ่ายมหาอำนาจกลาง การปรากฏตัวของกองทัพอเมริกันในสนามรบช่วยกระตุ้นขวัญกำลังใจของฝ่ายสัมพันธมิตร และการเข้าร่วมของสหรัฐอเมริกายังเป็นตัวเร่งให้สงครามสิ้นสุดในปี 1918 ด้วยชัยชนะของฝ่ายสัมพันธมิตรผลกระทบจากการเข้าร่วมสงครามครั้งนี้ทำให้สหรัฐอเมริกาก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในมหาอำนาจโลกและมีบทบาทสำคัญในเวทีการเมืองระหว่างประเทศในยุคต่อมา 4. การปฏิวัติรัสเซีย การล่มสลายของจักรวรรดิรัสเซียและการปฏิวัตินำไปสู่การถอนตัวจากสงครามของรัสเซีย การปฏิวัติรัสเซียในปี 1917 เป็นเหตุการณ์สำคัญที่ส่งผลกระทบทั้งต่อประเทศรัสเซียและสงครามโลกครั้งที่ 1 การปฏิวัติครั้งนี้เป็นผลจากปัญหาภายในประเทศที่สะสมมายาวนาน ผสมกับความล้มเหลวของรัฐบาลซาร์นิโคลัสที่ 2 ในการบริหารจัดการประเทศและสงคราม รัสเซียในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 เผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจความยากจนของประชาชนส่วนใหญ่และความไม่พอใจต่อระบบการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ อุตสาหกรรมของประเทศยังล้าหลังเมื่อเทียบกับชาติมหาอำนาจอื่นๆ ประชาชนส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรที่ต้องทนทุกข์กับภาระทางเศรษฐกิจและความไม่เป็นธรรมทางสังคม สงครามโลกครั้งที่หนึ่งยิ่งทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงการระดมทรัพยากรไปใช้ในการทำสงครามทำให้เศรษฐกิจภายในประเทศทรุดหนัก กองทัพรัสเซียต้องเผชิญกับความล้มเหลวในสนามรบ เนื่องจากการขาดแคลนอาวุธอาหารและเสบียงความสูญเสียของทหารมีจำนวนมหาศาล ซึ่งส่งผลต่อขวัญกำลังใจของทหารและประชาชน ในเดือนกุมภาพันธ์ 1917 ตามปฏิทินจูเลียน ซึ่งตรงกับเดือนมีนาคมในปฏิทินเกรกอเรียน เกิดการลุกฮือของประชาชนในกรุงเปโตรกราด ปัจจุบันคือเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก การประท้วงเริ่มต้นจากความไม่พอใจต่อการขาดแคลนอาหารและเชื้อเพลิง แต่ขยายตัวกลายเป็นการเรียกร้องให้ซาร์นิโคลัสที่ 2 สละราชสมบัติในที่สุดซาร์นิโคลัสที่ 2 ถูกบังคับให้สละราชสมบัติและมีการจัดตั้งรัฐบาลเฉพาะกาลภายใต้การนำของอเล็กซานเดอร์ เคเรนสกี อย่างไรก็ตามรัฐบาลเฉพาะกาลไม่สามารถแก้ไขปัญหาภายในประเทศหรือยุติสงครามได้ ประชาชนยังคงทุกข์ยากขณะที่กลุ่มการเมืองต่างๆ เช่นพรรคบอลเชวิกซึ่งนำโดยวลาดิมีร์เลนินเริ่มมีบทบาทมากขึ้นเลนินและพรรคบอลเชวิกเรียกร้องให้รัสเซียถอนตัวจากสงครามและมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาในประเทศ ในเดือนตุลาคม 1917 ตามปฏิทินจูเลียน พรรคบอลเชวิกทำการปฏิวัติอีกครั้ง โดยยึดอำนาจจากรัฐบาลเฉพาะกาลการปฏิวัตินี้เรียกว่า การปฏิวัติเดือนตุลาคม และนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลคอมมิวนิสต์ รัฐบาลใหม่ภายใต้การนำของเลนินรีบถอนตัวจากสงครามโลกครั้งที่ 1 โดยการลงนามสนธิสัญญาเบรสลีตอฟ เบรสลีตอฟ กับฝ่ายมหาอำนาจกลางในเดือนมีนาคม 1918 สนธิสัญญานี้ทำให้รัสเซียสูญเสียดินแดนสำคัญหลายแห่ง แต่สามารถยุติการมีส่วนร่วมในสงครามได้ การปฏิวัติรัสเซียไม่ได้เพียงแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองของประเทศ แต่ยังส่งผลกระทบต่อสงครามโลกครั้งที่ 1 การถอนตัวของรัสเซียทำให้เยอรมนีสามารถย้ายกำลังทหารจากแนวรบด้านตะวันออกไปยังแนวรบด้านตะวันตกได้ อย่างไรก็ตามการเสริมกำลังจากสหรัฐอเมริกาในฝ่ายสัมพันธมิตรทำให้เยอรมนีไม่สามารถพลิกสถานการณ์ได้ นอกจากนี้การปฏิวัติรัสเซียยังเป็นจุดเริ่มต้นของระบอบคอมมิวนิสต์ในโลก และส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและเศรษฐกิจในยุคต่อมาอย่างลึกซึ้ง ผลลัพธ์และผลกระทบ 1. สนธิสัญญาแวร์ซายน์สงครามสิ้นสุดลงด้วยชัยชนะของฝ่ายสัมพันธมิตร เยอรมนีถูกบังคับให้ยอมรับความพ่ายแพ้ ชดใช้ค่าเสียหายและถูกจำกัดกำลังทหาร สนธิสัญญาแวร์ซาย Treaty of Versailles เป็นข้อตกลงสันติภาพที่ลงนามเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 1919 ซึ่งถือเป็นการยุติสงครามโลกครั้งที่ 1 อย่างเป็นทางการสนธิสัญญานี้จัดทำขึ้นหลังการเจรจาในที่ประชุมสันติภาพกรุงปารีส โดยมีตัวแทนจากฝ่ายสัมพันธมิตรและประเทศอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องแต่ไม่มีการเชิญฝ่ายมหาอำนาจกลาง โดยเฉพาะเยอรมนีให้เข้าร่วมในการกำหนดข้อตกลง สนธิสัญญานี้มีเป้าหมายหลักคือการลงโทษเยอรมนีในฐานะประเทศที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นต้นเหตุสำคัญของสงคราม และเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดสงครามลักษณะเดียวกันอีกในอนาคต ข้อกำหนดในสนธิสัญญามีเนื้อหาสำคัญดังนี้ 1. การโทษเยอรมนีเป็นต้นเหตุของสงคราม War Guilt Clause ข้อที่ 231 ของสนธิสัญญาระบุว่าเยอรมนีและพันธมิตรต้องรับผิดชอบต่อการเริ่มต้นสงครามและความเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้น ข้อนี้กลายเป็นฐานสำหรับการเรียกร้องค่าปฏิกรรมสงคราม 2. ค่าปฏิกรรมสงคราม Reparation เยอรมนีถูกกำหนดให้จ่ายค่าปฏิกรรมสงครามมหาศาลแก่ฝ่ายสัมพันธมิตร โดยเฉพาะอังกฤษและฝรั่งเศสเพื่อชดเชยความเสียหายทางเศรษฐกิจและทรัพย์สิน ตัวเลขค่าปฏิกรรมสงครามถูกกำหนดในปี 1921 ที่ 132 พันล้านมาร์คทองคำซึ่งเป็นจำนวนเงินที่เกินกำลังของเศรษฐกิจเยอรมนี 3. การลดกำลังทหาร เยอรมนีถูกจำกัดกำลังทหารให้เหลือเพียง 100,000 นายและห้ามมีการเกณฑ์ทหารหรือสร้างกองทัพสำรอง นอกจากนี้เยอรมนีถูกห้ามผลิตหรือครอบครองอาวุธยุทโธปกรณ์บางชนิด เช่นรถถังเครื่องบินรบและเรือดำน้ำ 4. การสูญเสียดินแดน เยอรมนีต้องคืนดินแดนบางส่วนให้ประเทศเพื่อนบ้าน เช่นแคว้นอัลซาสลอแรนกลับคืนให้ฝรั่งเศส ดินแดนในยุโรปตะวันออกเช่นพอสนันและดินแดนบางส่วนในปรัสเซียตะวันออกถูกโอนไปยังโปแลนด์ ทำให้โปแลนด์ได้รับอาณาเขตที่มีทางออกทะเลเรียกว่า ทางเดินโปแลนด์ Polish Corridor นอกจากนี้อาณานิคมทั้งหมดของเยอรมนีในแอฟริกาและแปซิฟิกถูกโอนไปยังฝ่ายสัมพันธมิตร 5. เขตไรน์แลนด์ ไรน์แลนด์ พื้นที่ไรน์แลนด์ของเยอรมนีถูกกำหนดให้เป็นเขตปลอดทหาร Demilitarized Zone และถูกยึดครองโดยกองกำลังของฝ่ายสัมพันธมิตรเป็นเวลา 15 ปี 6. การจัดตั้งสันนิบาตชาติ League of Nations สนธิสัญญานี้ยังนำไปสู่การจัดตั้งสันนิบาตชาติ ซึ่งเป็นองค์กรระหว่างประเทศที่มีเป้าหมายในการส่งเสริมสันติภาพและป้องกันสงคราม อย่างไรก็ตามเยอรมนีไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมในช่วงแรก สนธิสัญญาแวร์ซายส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อเยอรมนีและโลกโดยรวม เศรษฐกิจเยอรมนีตกอยู่ในภาวะวิกฤต เนื่องจากค่าปฏิกรรมสงครามมหาศาลและการสูญเสียทรัพยากรและอุตสาหกรรม ประชาชนเยอรมันรู้สึกว่าถูกย่ำยีและสูญเสียศักดิ์เนื่องจากเงื่อนไขที่รุนแรงในสนธิสัญญา ความไม่พอใจเหล่านี้กลายเป็นปัจจัยที่เอื้อต่อการขึ้นสู่อำนาจของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์และพรรคนาซีในทศวรรษที่ 1930 ในด้านระหว่างประเทศสนธิสัญญาแวร์ซายไม่ได้ช่วยสร้างสันติภาพถาวร แต่กลับสร้างความไม่ไว้วางใจและความตึงเครียดที่นำไปสู่สงครามโลกครั้งที่สองในเวลาต่อมา โดยสรุปย่อมานั้น สงครามโลกครั้งที่ 1 ไม่ได้เป็นเพียงแค่ความขัดแย้งที่เปลี่ยนโฉมหน้าของโลก แต่ยังเป็นบทเรียนสำคัญที่สอนให้เราตระหนักถึงผลกระทบอันรุนแรงของสงคราม ไม่ว่าจะเป็นความสูญเสียทางชีวิต เศรษฐกิจหรือการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่ส่งผลยาวนาน สงครามครั้งนี้ทำให้เราเห็นถึงความสำคัญขององค์การแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธีและความร่วมมือระหว่างประเทศ ท้ายที่สุดแล้วการศึกษาอดีตไม่ใช่เพื่อจดจำความเจ็บปวด แต่เพื่อเรียนรู้จากมันและสร้างโลกที่ดีกว่าในอนาคต ขอบคุณที่รับชมและติดตามคลิปของเรา หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวประวัติศาสตร์ครั้งหน้า สวัสดีครับ